Erin เวทกับ Erin กายภาพอะไรมันดีกว่ากันวะคลิปนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจให้ทุกคนเห็นภาพพร้อมๆกันชัดๆไปเลยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ดูว่าจริงๆหลักๆเนี่ยการตัดสินใจเนี่ยมันดูจากอะไรบ้างนะครับอ่ะสมมติว่าตอนนี้เราเล่น Erin นะครับเวลสิบห้านะครับ carry ฝั่งตรงข้ามเวลสิบห้านะครับและเราออกไอเทมประมาณนี้นะครับเราก็เวทล้วนจ๋าเลยนะครับส่วนอีกฝั่งก็เป็นกายภาพล้วนนะอ่ะคือปกติเนี่ย carry จะไม่ได้ออกพวกกันเวทอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดู skill ว่า Erin เวทเวลา skill ใส่ carry ด้วยกันเนี่ยมันแรงขนาดไหนนะครับอย่างตอนนี้ ไว โอ มีเลือดอยู่ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสี่ นะ skill หนึ่งอย่างเดียวนะ
Don't go away.
เห็นไหมเกือบครึ่งหลอดนะครับคือต้องเรียกว่าแรงอันนี้คือไม่เถียงว่ามันแรงมากครับเดี๋ยวต่อไปเรามาลอง ulti ดูนะครับแบบ stack เต็มสูบนะกด
I was taught the rules. Now I can break them.
ลุกขึ้นมา
You have defeated an
เห็นไหมคือแบบขนาดมีเกิดลุกขึ้นมาโดนแบบเต็มๆคือก็ตายอยู่ดีอะตายเรียกตายซ้ำตายซ้อนนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าสมมุติเรากด skill ไปหมดแล้วนะครับแล้วเราจะไปต้องตีธรรมดา Erin สายเวทตีธรรมดาเป็นไงบ้างนะครับโบ๊ะโบ๊ะสี่ร้อยอันนี้ต้องบอกว่าคือเป็น carry ที่ไม่มีของแท้งนะไม่มีของกันเลยนะเห็นไหมอ่ะมันก็จะประมาณนี้นะครับไม่ได้แบบแรงมากก็คือเน้น skill อย่างเดียวอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดู Erin สายกายภาพบ้างครับว่า damage skill แต่ละ skill เป็นยังไงบ้างนี่นะครับคือเซตไอเทมที่ออกปกตินะ skill หนึ่ง
Dance is a common language shared by humans.
โอ้ ก็คือป ระมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะลดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเรามาลองดู ulti แบบเต็มสูบบ้างสิบ
Da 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 da.
เอาจริงทุกคนจะเห็นเลยว่า ulti สายเวทกับกายภาพอะเวลามันกดอะถ้าเป็น
One more
carry อะมันไม่ค่อยต่างกันไม่ค่อยเห็นภาพสิ่งที่มันต่างกันก็คือ skill หนึ่งนะครับที่ต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยว่าถ้าเล่นสายเวท skill หนึ่งแรงกว่าเยอะนะครับถ้าเล่นสายกายภาพ skill หนึ่งมันจะเบานะครับเบามากเรียกได้ว่าเป็นแค่ slow เฉยๆครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาตีธรรมดาเนี่ยสายกายภาพมันตีประมาณไหนครับ
Dance is a
ก็ความเร็วก็ประมาณนี้นะครับก็แรงกว่าสายเวทก็ประมาณสามเท่าสายเวทจะตีประมาณห้าร้อยนะครับสายกายภาพก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็ถือว่าต่างกันแล้วก็เรื่องความเร็วนะครับก็ต่างกันระดับหนึ่งเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับสรุปว่า Erin สายเวทเนี่ยยังไง skill หนึ่งก็จะแรงกว่าสายกายภาพแบบเห็นได้ชัดแรงกว่าเวอร์นะแรงกว่าเวอร์เลยสามารถ burst carry แบบสองทีก็คือล้มเลยแล้วก็ต้องบอกว่าแต่โดยภาพรวมที่ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่า carry แปลว่าแบกนะครับมีหน้าที่แบก damage ถ้าตาไหนมีฮีโร่ห้าตัวของฝั่งเขาเนี่ยเป็นตัวบางทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอลิส roam หรือนาคอสป่าเออเรียกว่าเป็น assassin ไม่มีแท้งเลยนะ carry ก็บาง mage ก็บาง mage เป็นแบบคิกซี่อย่างเงี้ย offlane เป็นลิงมูลาดอะไรพวกนี้ที่แบบเลือดมาน้อยๆอย่างเงี้ยถ้าเล่นเวทล้วนอ่ะอันนี้ผมแนะนำนะครับเล่น carry ก็ควรไปเล่นเวทล้วนไปเลยก็ถือว่า poke ทีก็คือจบเลยแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่า RoV เนี่ยอย่างน้อยมันต้องมีตัวใดตัวหนึ่งหรือไม่บางตามีสองตัวนะครับที่เป็นตัวแท้งที่เลือดหมื่นขึ้นไม่ว่าจะเป็นเบลดัมเทนโอโลอะไรพวกนี้เวลาเราเล่นเวทล้วนเนี่ยพอเขาออกทอยขึ้นมาเนี่ยเราทำอะไรแทบไม่ได้เลยมันทำให้สายเวทอะสำหรับผมผมมองว่ามันแก้ง่ายเกินนะครับด้วยการออกทอยแล้วก็ถ้าสมมติทีมเราไม่มีตัว ดี พี เอส เลยนะครับ ดี พี เอส คือตัวที่มันแบบตีรัวๆแบบโป๊ะปะโป๊ะปะแบบอย่างเงี้ย รัวๆอย่างเงี้ยไวๆอย่างเงี้ยเนี่ยเรียกว่าเรียกว่า ดี พี เอส นะ ครับ
May I have this dance?
ถ้าทีมเราไม่มีเลยนะครับ เวลา late อ่ะมันจะสู้ลำบาก เพราะว่าเราต้องอย่าลืมว่าถ้าสมมติเลือดหมื่นหนึ่งเงี้ยเรา poke carry อ่ะทีละ สามพัน อันนี้โอเคแรงนะครับ แต่ถ้าเจอแทงเลือดหมื่นห้าสกัดอย่างเงี้ยออกทอยมาเราก็ skill วันพันหนึ่งนะปัญหาที่จะตามมาก็คือเราจะไม่มีคนละลายตัวแทงเลย แล้วทำให้ทีมมันเล่นลำบาก แล้วกลายเป็นว่าสมมุติเราเลือก mage เป็นตัว poke carry ก็ poke คราวนี้เวลา fight จริงๆอ่ะมันจะแพ้พวกอีกฝั่งที่เป็น carry ธรรมชาติ เพราะมันจะละลายแทงเราได้ไวกว่าที่เราเป็น carry Erin เวทละลายแทงเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสำหรับผมสรุปตรงนี้ง่ายๆเลยนะครับหนึ่งหนึ่งกับ carry ด้วยกันใน Erin เวทเนี่ยเยี่ยมแต่เราต้องอย่าลืมว่าเราเล่น ห้า คนนะครับมันจะมีแท้งที่เลือดหมื่นกว่าที่มีทั้งทอยมีทั้งอะไรทั้งหมดและทีมเราอาจจะไม่ได้มี ดี พี เอส ทุกตานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเล่น Erin เวทเนี่ยผมแนะนำให้ไปยืนกลาง ถ้าเล่น Erin carry นะครับเล่นกายภาพจะ work กว่า มันจะต้องมี ดี พี เอส เพื่อในการต่อแท้งในการ kite ทำให้ตัวแท้งเนี่ยเดินเข้ามา frontline แล้วลองถอยไปบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการตีป้อมเอยอะไรเอยมันไม่ได้มีหน้าที่แค่ชนะเลนหนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้น ZgoldTH รับเติมเกมมือถือ เราสามารถเลือกเกมที่เราต้องการจะเติมได้ เพราะเขามีเว็บไซต์ให้เราเลือกเองมากมาย เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และต้องบอกว่านี่โคตรคุ้มโปรสำหรับชาว RoV อย่างเรา จะเติมเกมให้คุ้มทันทีก็ต้อง ZgoldTH เราจะมาดูความแตกต่างกันระหว่าง Erin กายภาพและ Erin เวท จะมายืนเลน carry นะจ๊ะ เวทก็ rune ง่ายๆนะครับ เจาะเวท แปดสิบแปด แล้วตรงกลางก็เป็นเวทแวมไพร์นะฮะ set item ก็ตามนี้เลย เอาไปกันหนึ่งที เจ็บเจ็บโดนไปก่อน อุ้ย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 ขอโทษ อุ้ยอุ้ยโอ้ย skill หนึ่งไปเรื่อยๆครับ
May I have this dance?
พยายามไขอยู่ แต่ตีเบาเหลือเกิน อืมอือหือ ไม่อยาก flick flick เดี๋ยวนะจะกลับมาไม่ได้ ระหว่าง Boomstick กับ Agony เนี่ย ผมคิดว่า Agony ออกคุ้มกว่านะ ชิ้นแรก เพราะมันได้ลด cooldown ด้วย แรงกว่าแต่ต้องใจเย็นๆนิดนึง
Ah, let the ball begin.
ตอดไปอีกหนึ่งเมตร
Right on the
skill ultimate พร้อมแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเต็มเลยว่ะโอ้อาจจะเอาก็ได้ไม่ติดเรามีอเลเตอร์
Begin. Don't go away.
ครับ slow แล้ว ultimate skill ป๊อแป๊ะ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 โอ้โห ชื่อไม่ขึ้น เหลือไว้ทำไม กลับเข้าเลนกันนะครับ ขอโทษครับ ยกมือโบกมือลาหย่อยๆไปหนึ่งทีนะครับผม ต้องใช้ของนิดนึงสายเวท skill โป๊ะ skill โป๊ะ ยิงสวนไม่ค่อยเข้านะครับ ตอนนี้สกอร์ศูนย์สองแล้ว ไม่มีอะไรอย่าตื่นเต้น เฟนิกก็แค่พันแปดเราพันหนึ่งนะครับโอ้ <laughs> มันมันห่างกันวะ ยืนนิ่งเลยนะเราอะไปหลุดไง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
May I have this dance?
อ่า <laughs> วันนี้วันนี้เจอคนยืนนิ่งโคตรบ่อยเลยว่ะ จริงวันนี้นั่งเล่นมาเป็นชั่วโมงอะเจอคนยืนนิ่งทุกตาเลยไม่รู้เป็นอะไรมัน กำลังเดินทางกลับจากโรงเรียนกันหรือไงก็ไม่รู้ มาแล้ว วิ skill auto ไม่ตรง กด ulti กดดันไม่มีอะไร โอ้แล้วตานี้เราเวทเยอะด้วยอ่ะป่าก็เวทกลางเวทแล้วก็ Erin ก็เวทอีกนะครับเทิงละอุ้ย เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้กับเราดิอีไอ้นี่นี่ ไอ้หมอนี่ เออไม่ได้เลย ยิงสวนไม่ได้นะเพราะมันไม่ค่อยแรงครับ อึ๊บ อึ๊บ อันแน่ตัวแข็งของเล่นเยอะของเล่นเยอะของเล่นเยอะเอาสโลไปหนึ่งทีไปนะ ทะเลิ่งทะเลิ่งไงทะเลิ่งไง ดาดา ขออนุญาตเก็บยาโอ้โหใจโคตร ใจโคตรดิบเถื่อนเลยว่ะช็อตนี้ เฮ้ยแปะไปหนึ่งที ไม่เน้นยิงเน้น skill ครับ เมื่อกี้คือเก็บยานี่คือใจแบบ เหี้ยมมากเลยนะ นี่เหมือนจะโดนได้หรือเปล่า โอเค นี่ไง ไม่ต้องตี skill โยนเข้าไปอย่างเดียว
skill ultimate พร้อมแล้ว
โยนเข้าไปเรื่อยๆและเขาบวกกันอีกแล้วโยนเข้าไปครับ ultimate skill ปอแปะปอแปะ ตอนนี้มีฟอร์เรนขึ้นเหมือนกำลังจะขึ้นทอยมาหนึ่งอัน โป๊ก skill ไปแปะ นี่เห็นไหม skill หนึ่งมันจะ แรงนะแต่ว่ายิงธรรมดาโคตรง่อยเลย หืม ไม่มีทางหนีได้เลยโอ้ยโอ้โหอึ๊บโป๊กไปหนึ่งทีไป เฮ้ยจับใครมองไม่เห็นยาแล้ว flicker หลบ flicker โยกปึ๊บ อืมอืม อืมตีธรรมดา จัดไปหกแล้วครับ แต่ผมรู้สึกอย่างหนึ่งว่า Erin เวทมันดูเล่นง่ายกว่านะ ถ้าในตาที่เราไม่ได้เจอแทงเยอะๆจริงๆแล้วเกมแบบนำจริงๆมันดูง่ายกว่า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่ทันหรอกน้องอืมโป๊กไปก่อนตีธรรมดาไปเรื่อยแล้วก็กด ultimate skill ปอแปะปอแปะ เฮ้ย เฮ้ยอ๋อมันไม่ได้หลุดมันแค่ เฮ้ยแล้วผมออกทางไหนปึ๊บโบ๊ะ อุ้ย เฮ้ยอุ้ยหลบ โยน skill ไป แต่ว่าตีทำเห็นไหมตีธรรมดาไม่ได้เลยนอกจากกด ulti ครับปุ๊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 บ
See the unborn
อื
โจมตี
ม
An enemy has been defeated.
โอ้ยเอาโอ้โหตาเอ๋ตัวเองอึ๊บตาเอ๋ตาเอ๋ มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ เอาไปก่อนหนึ่งที นี่ เจ็บอยู่นะ
May I have?
ถือว่าเจ็บอยู่นะ
The unforeseen is what makes it.
An ally has been defeated.
สโลข้างหลังไปก่อนครับเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวมันมาเติม มาอีกแล้วช่วยด้วยมันมาอีกแล้ว ultimate skill ปอแปะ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 
Hi.
มันตีธรรมดาไม่เข้าอ่ะ ก็อยากจะไปเดินใครใส่มัน
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยตีธรรมดาห้าร้อยหกร้อยห้าร้อยหกร้อย ตอนนี้ skill หนึ่งเราน่าจะประมาณสองพันแล้วมั้ง ถ้าใส่เฟนิกซ์นี่อาจจะถึงครึ่งหลอด เนี่ยเฟนิกซ์คิกซี่เนี่ย ปึ๊บ ultimate skill เรียบร้อย
Defeated an enemy.
มีมีคนเซตว่ะมีคนเซตว่ะ สามทางสตรีมเมอร์ poke ไปหนึ่งที แล้วก็ poke ไปหนึ่งทีแล้วก็กด ulti ครับผม พอเลนกำลังจะมาแล้วเพื่อนหุบสวยๆเลย แล้วผม poke ใส่โอ้โห อืมอืมเอาไปก่อนอีกดอกหนึ่งนะถ้าเป็นตัวไม่มีกันเวทก็สองทีอ่ะเอ้ยแล้วผมไคอยู่แต่ถามว่าผมไคแล้วมันทุกคนเห็นไหมว่ามันไคแล้วมันไม่เข้ามันต้อง skill skill เท่านั้น skill เท่านั้นครับผมแล้ว skill เท่านั้นแล้วตีแถมแถมไป ปึ๊บนี่ผมจะ flicker โยก ปึ๊บ แล้วกด skill แปะ มันเจ้มจนดีเหลือเกิน เดี๋ยวจะไปลองทดสอบ skill ใส่เฟนิกซ์ปึ๊บ carry ด้วยกันนี่อุ้ยปิด skill ก่อนแล้วโบ๊ะ เรียบร้อยครับผมไม่มีกันเวทไงนะไม่มีกันเวทนะ ลอง skill ใส่ตัวมีกันเวทปุ๊บ ไม่ค่อยลดแล้วจับสวย ultimate ป๊อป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  poke ไปหนึ่งที แล้วก็โบ๊ะไปหนึ่งที เรียบร้อย มันก็โอเคนะถ้ามีคนเซตให้อย่างตาเนี้ยมันมีคนเซตให้ข้างหน้าเห็นปะเพราะมันเป็น Erin เวทอะเกมเรานำครับอีกฝั่งยังไม่ได้มีของเยอะขนาดจะออกของกันได้จะบอกว่าตัวถึกเขาไม่ค่อยเยอะด้วยหรือเปล่า
Freedom. All I want is freedom.
แล้วเราก็ไม่ต้องแบบว่ารับ damage หลัก ขนาดนั้น Damage ห้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าฮีโร่เพื่อนเรามันทำไมมันเวอร์จังวะ ก็ตามนั้นนะครับ ก็ถ้าเล่น Erin เวท ถ้าสมมุติจบเกมได้ไวหรือไม่ได้มีตัวแท้งเยอะนะครับ เล่นได้ในเลน carry ก็ถือว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าสมมุติตาไหนมีตัวแท้งเยอะ ตัวแบบถึงตัวเราเยอะ skill เราไม่เข้าเนี่ย พอเราจะเป็นต้องตีธรรมดาเนี่ย มันอาจจะเริ่มมีปัญหาแล้ว ก็เพราะฉะนั้นก็เวลาเล่นก็ตัดสินใจดีๆว่าจะเล่นเวทหรือกายภาพในตาไหนนะครับ จริงๆตาเนี้ยเรามีเวทสองตัวแล้วจริงๆไม่ควร Erin เวทด้วยนะ แต่เกมมันนำอะอะไรมันก็ดูดีไปหมดแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกายภาพในตานี้ดูไป
Freedom.
อันนี้ เวทนะครับ
All I want is freedom.
อันนี้กายภาพ อืม จัดไปคมๆ คือมันมีช่วงหนึ่งอ่ะ ไอ้หน้าหน้าสมรภูมิเนี่ย มันมีสิบอันดับใช่ปะอันดับหนึ่งถึงสิบ Erin คะแนน Erin เนี่ย มันจะมีเวทเก้าแล้วก็กายภาพหนึ่งเนี่ย ในเวทหกกายภาพสี่ก็ถือว่าสมดุลสมดุล อันนี้เราสายกายภาพนะครับ ตีธรรมดา ถ้าเราเล่นสายเนี้ย มันจะเก่งช้ากว่าแบบเมื่อกี้นิดหนึ่งนะครับ เพราะอย่างเมื่อกี้จริงๆเรามีรองเท้าเจาะเวท บวกอาโกนี่ก็คือ trade กับ carry ก็แทบจะชนะแล้วอะแต่พอเป็นกายภาพเนี่ยก็ต้องใช้ของเนตหนึ่งนะครับ แต่ late ก็ดีกว่าไป ตอนนี้เจอเอลสุ อันนี้ต้องบอกว่าสู้ได้เลย เพราะว่าเอลสุซูมเรามีเวทแวมไพร์แล้วก็ดูดกลับมาได้ อันนี้โป๊กมาสิโป๊กมาเรื่อยๆ เอาสิ เออ เก่งจริงเองก็มาสิ
There's a fine line between surprise.
อืม มันดูเล็งช้าจังวะ <laughs> แต่เขายังโดนนะ มาดิ มาสิ กดดันอยู่นะเนี่ย เล็งเนี่ย มันเก่งอยู่เนี่ย <laughs> ยิงสักที เนี่ยพอมันซูมมาปุ๊บแล้วก็ดูดกลับมา
All the
เนี่ยเห็นไหมกายภาพคือต้นเกมมันก็จะอย่างนี้แหละ มันก็ทำอะไรไม่ค่อย
There's a fine line between surprise
ได้หรอก รออย่างเดียว แต่อย่าให้มีคีสองชิ้นนะ รู้เรื่องเลยนะ อืม ไขครับผม ไข ไข เดี๋ยวมันจะตีธรรมดาเยอะกว่า มันมันไม่ได้แบบ skill จ๋าขนาดนั้น
Don't go away.
อืม ไม่สะกิดเลยอะ skill หนึ่งคือแบบไม่ได้ลดอะไรเลยอะเอาดิ เอาอีก ไม่หลบด้วย เอา มา เออ มา มาอีก
Don't go away.
เอามา มาดิ เออ หมดแล้วยัง กระสุนหมดอะดิ ในการล้อหลอยกระสุนหมดครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ใช้เวทแวมไพร์ดูดกลับเข้ามา แต่ patch นี้จริงๆไม่ค่อยมีคนเล่นและ Erin carry ส่วนมากถ้าเขาจับ Erin เขาจะเอาไปกลางนะ เพราะอย่างที่ผมบอกมันเกิดช้าเนี่ยเห็นว่ามันดูเกิดช้า
An ally has been defeated.
อืม ไขครับผม
ของเราถูก
ไอ้ ulti ไปดอกหนึ่งก่อน ตัดบ้าง โอเค โอ้โห ไม่ดีละ ไม่ค่อยดี
โจมตี
Don't go away.
อืม โอ้เหมือนเพื่อนจะแตก
Ally has been defeated.
เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปึ๊บ
Bye.
skill ไม่แรงต้องตีธรรมดาครับ
Enemy double kill.
โอ้ย อุ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะอุ้ยตอนนี้ตึงอยู่ครับอุ้ยแล้วตรงกลาง
Your team has destroyed a
เรียวมะ
ไปเสียและ
tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยอมเถอะ ขนาดนี้บางทีก็ต้องปล่อยบ้างเราได้คีหนึ่งอันแล้วตอนนี้เราคีได้ก็จริงแต่ว่าตีช้ามากมาอีกแล้วอ่ะ
โจมตี
ปึ๊บอืมอืม ultimate skill ปึ๊บ ปึ๊บ ulti เสร็จปุ๊บต้องกลับมาตีธรรมดาด้วย
Your team has destroyed a tower.
โอ้
An enemy has been defeated.
แล้วเพื่อนเอาสุดเอาอีกเหรอ อืมไขอยู่ไขอยู่ไขอยู่ บ้าจริง มันยังไม่แรงเลยเพื่อนอึ๊บไขอยู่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 ไขเสร็จแล้วก็กด ulti อื้อปุ๊บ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 
An enemy has been defeated.
กว่าจะแรงแป๊บหนึ่งนะ
Double kill.
มันจะสั่งสอนมันยังไง โอ้ย ไม่เอาซีไม่เอาซีเอาได้สองอันแล้วก็ไปขึ้นดาบแดงครับชิ้นถัดไปเพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยมันไม่ได้มีตัวถึกเยอะก็ยังไม่จำเป็นต้องไปรัดเป็นเจาะเกาะนะครับแต่ skill แม่งเบานะ ต้องตีธรรมดาเท่านั้นเลย skill หนึ่งอะเบา ulti อะไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่
Destroyed a tower.
อย่านะ ใครครับผม
ถูกส่งออกไปแล้ว
ใครอยู่โอ๊ย
Time for the ball.
ตัวลงมันน่ากลัวจังวะ กลัว ไม่เอาดีกว่าแรงยังวะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
จึ๊บอืม flicker แล้ว ulti ไปเลยครับผม
Defeated an enemy.
ใช้เสร็จแล้วก็ปิดปิดแล้วก็มาไคต่อนะ
Onslaught.
อยากโดนวันเดอร์เกี่ยวอ่ะ มานี่ ไขป้อมครับเอาป้อมไปก่อน ยิงไม่ถึงกด ulti ตีป้อมอยู่
Team has destroyed a tower.
อืมตัวมันไม่ เฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันจะสวนอุ้ยโอ้โหเกี่ยวสวยจัด
An ally has been defeated.
ไม่เข้าเลย skill หนึ่ง skill หนึ่งแม่งแม่งไม่ลดเลยแม่งไม่สะกิดเลย แต่นั่นไม่ใช่จุดเด่นของสายกายภาพนะครับจุดเด่นสายกายภาพคือการไขนะครับ ดี พี เอส ตีเร็ว อ่าละลายพวกแบบ ตัวเดินมาใส่เราแล้วก็ชิ้นเจาะเกาะเนี่ยเป็นชิ้นที่มีปัญหาที่สุดเลยผมย้ำประโยคเดิมเสมอนะครับว่ามูลากับมอร์นิ่งเนี่ยความแรงเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันเยอะผมว่าให้ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันต่างกันนะแต่สิ่งที่มูลากับมอร์นิ่งต่างกันคือราคาครับคือถ้าตาไหนคิดว่าเราโอ้โหอู้ฟู่จัดก็ขึ้นมอร์นิ่งไปตาไหนที่เกมมันตึงๆเนี่ยผมคิดว่ามูลาก็พอแล้ว เราก็เอาส่วนต่างพันหนึ่งอะไปซื้อเกาะเกิดตัวแข็งเอา อย่าไปยึดติดกับว่าต้องได้ Morning ตลอด
Begin.
สายกายภาพนี่ไม่แทบไม่ได้ skill เลยตีอย่างเดียว วันเดอร์มาขายครับผม
Double kill.
นั้นตีผมจะกดจะเก็บเอาไว้ตลอดไม่ได้ใช้เลย
May I?
ยกเว้นตีไม่ถึงขายอย่างเดียว สามร้อยนะครับ skill หนึ่ง พระเจ้าช่วย ไปตีป้อมครับ
May I?
ตีไวไว ไว
Your team has destroyed a tower.
แล้วเพื่อนเปิด ตามเข้าไป flicker ขี้เกียจตีครับ
An enemy has been defeated.
ซอย เข้าไป
An ally has been defeated.
ไข ไขมันเข้าไป
May I?
ปึ๊บ ตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดาครับผมตีธรรมดาตีธรรมดา เห็นไหมแทบไม่ได้ skill เลยมาดิมาดิมาดิอืมลงมาดิ ต่อไปก็ไปขึ้นตัวแข็ง เอา dark ก่อนจ้า ย้ำอีกทีนะครับไม่ว่าจะเป็น carry ตัวไหน Morning กับมูลาเนี่ยขึ้นอยู่กับสถานภาพทางบ้านล้วนๆเลยนะครับ รวยมากเนี่ยผมยังยืนยันว่า Morning ดีกว่าถ้ารวยมาก แต่ถ้าไม่ได้รวยขนาดแบบโอ้โหขนาดนั้นก็มูลาเถอะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้ย เอ้ยเกิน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 พอพอ โอ้หลังเข้าปึ๊บอืม โอ้โห
May I have this gift?
เรียบร้อยดูดก่อนดูดกลับมา
Don't go away.
แป๊บนึงไปหาที่ดูดแป๊บนึง แต่เหมือนเพื่อนจะไม่แป๊บ เพื่อนไม่แป๊บดูดครับผม เนี่ยพอมันคีแรงอ่ะมันก็ดูดกลับมาแรงเห็นปะสองพันเจ็ดนี้แทบจะเต็มแล้วดอกหนึ่ง
An enemy has been defeated.
ปึ๊บ
An ally has been defeated.
ตีธรรมดา ตีไม่ถึงแล้วค่อยกด ulti ครับ
An ally has been defeated.
เออสูมันดิ้นนะ
Dominating.
ตีธรรมดา skill หนึ่ง slow
Super creep จะถูกปล่อยมายังเลน
Your team has destroyed a tower.
จิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไป ตีธรรมดา นี่ไงโดนไปได้พันแปด เห็นไหมก็ถ้าถามผมนะเลือกให้ถูกตาแต่ถ้าเอาความง่ายนะถ้าเราไม่ใช่ main carry จริงๆอ่ะก็เวทดูจะง่ายกว่าเยอะเลยแต่ถ้าให้ผมเลือกถ้าจำเป็นต้องเล่นเลน carry ผมก็จะเลือกกายภาพเพราะมันการันตีว่า late game เราจะไม่มีปัญหาที่แบบตีตัวนั้นตัวนี้ไม่เข้าแน่นอนแล้วก็วิธีเล่นแม่งคนละทางอะไรนะวิธีเล่นกายภาพนี่ผมแทบจะไม่ได้กด skill หนึ่ง skill หนึ่งอ่ะผมเรียกว่าผมยิงทิ้งอ่ะเออผมกดยิงทิ้งไปเลยโดนก็โดนไม่โดนก็ช่างมันเอาแค่ติด slow พอส่วน ulti ก็จะกดก็ต่อเมื่อเรายิงธรรมดาไม่ถึงนะยิงธรรมดาไม่ถึงค่อยกดแล้วก็ส่วนเรื่องเจาะเกราะก็เหมือนเดิมนะครับยืนยันคำเดิมว่า Morning ดีกว่าแต่ราคา Morning กับมูลาต่างกันพันหนึ่งนะครับถ้าเราเอาไอ้พันหนึ่งไปทำอย่างอื่นก็อาจจะดีกว่าเหมือนกันเลือกให้ถูกเวทเอาไว้ใช้ตาที่ตัวบางๆเยอะๆตาไหนมีตัวถึกมากกว่าหนึ่งตัวเนี่ยเล่นกายภาพ work กว่าพอสังเกตเลยคือเราถ้าเป็นเวทแล้วเจอทอยมาก็จะเล่นลำบากไงมีสาระเราเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรมีสาระหรือเปล่าก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ